สวัสดีค่ะนะคะ ลืมบอกวันที่เนาะคลิปสองแล้วยังไม่บอกวันที่เลยวันนี้วันที่แปด นั่นที่เจ็ดนะวันที่ที่เจ็ดจะรีบไปไหน <laughs> หลงวันนะคะไม่ว่ากัน ก็ เห็นไหมคะ ใส่ซับเข้ามาแล้วสวยเลยค่ะ แต่เพียงแต่ว่าหุ่นมันตัวเล็กเนาะ ก็สวยนะแต่เพียงว่าใส่ผ้าถุงไม่ถูกสีแค่นั้นเองแต่ลอง ลองให้ดูแค่นั้นเนาะ ค่ะ ลองให้ดูแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวถ้าไงแขนถ้า มัน แขนก็สูว่าถ้าเป็นแขนตรงเนี่ยจะสวยฝ่านะแขนเอียงเอียงเงี้ยมันมันดูแปลกๆเนาะ ดูแปลกๆหน่อย เดี๋ยวค่อยต่อกัน เดี๋ยวค่อยต่อกันคือถ้าใส่แขนแบบนี้มันจะเอียงตาม ตามต้นแขนเราแล้วก็ทำให้เราผอมอะไรเงี้ย นะคะ ออกมาสวยนะตัวสวยๆดูสิ ใส่สบาย ตัวนี้เป็น เอส ที เอส เอส นะ เอส เอส number นะคะเดี๋ยวเอา number เป็นตัว เห็นไหมคะลืมใส่ไมค์ไม่คิดจะคุยละจะพูดละ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราใส่ซับมันก็สีเข้มขึ้นแต่ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าสีชมพูตัวนี้ก็สวย ตัวนี้เข้มขึ้นมาจะอมส้มนิดๆคล้ายๆโอรสนะคะสีตัวนี้ชมพูโอรสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวยนะคะ ใครถักสีนี้ก็เอามาให้ชมหน่อยนะ ใครถักไหมสิบแปดคุณสุก็ เอามาโชว์หน่อยเนาะ คุณสุเห็นหน่อยคุณสุ คุณสุก็อยากเห็นนะไม่ใช่ว่าไม่อยากเห็นเนาะ อยากเห็นเหมือนกัน เมื่อวานนี้ซักเสื้อ หอมหอม ซักทั้งหมดห้าหกตัวนะ สีม่วงสีแดงสี ตากเต็มราวประตูเลยนะคะตัวดอกหลัก หอมมากเลย หอมหอม ตอนนี้เดี๋ยววันนี้ซักนะคะ แห้งแน่นอนนะเดี๋ยวเจ็บคอ จะพูดเยอะเดี๋ยวงานไม่เสร็จ เดี๋ยวไม่ได้ส่งบอกเขาแล้วว่าจะส่งวันนี้นะคะ ส่วนตัวใบเฟิร์นนะคะใบเฟิร์นคุณสุก็ นะ เราชมนะดูนางใกล้ใกล้ใกล้สวยแล้วนะคะที่จริงแขนนางจบแบบนี้ก็สวยนะเก๋ดีนะคะ นะคะ เก๋ดีแต่ถ้าเราอยากต่อแล้วก็ต่อเป็นดอกเก๋ๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แขนกระบอกนั่นก็สวยดีนะทำให้เราผอมก็แขนเรียวเนี่ยเขาเรียกแขนกระบอกที่คุณสุใส่เขาเรียกแขนกระบอกก็เรียวลงมานะคะทำทำให้เราดูผอมนะคะ โอเค วันนี้คุณสุก็มีผ้าถุงอัดกาวมา แต่ไม่รู้ว่า สีอะไร กี่ผืนสิบผืนไหม แต่ดูว่าเข้ามาสีอะไร แกะแกะแกะดูพร้อมกัน โอเค เข้ามาสีชมพู สีชมพู <laughs> ผ้าถุงอัดกาวนะคะนั่นคือด้านในนะคะ ผ้าถุงอัดกาวเนาะอัดเนียบค่ะนะคะ ถุงอัดกาว แล้วเรามาดูว่า ชมพู ในพรุ่งนี้คุณสุจะใส่นะคะ พรุ่งนี้คุณสุจะใส่ตัวนี้นะคะ ชมพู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 เขาไม่ได้ชมพูบ้าชมพูออก กะปิกะปิม่วงม่วงอะไรเงี้ยอมอมอะไรหลายๆอย่าง นะคะ นะคะ ตัวนี้ใส่สบายนะคะตัวนี้เขาบางพอดีพอดีไม่หนาไม่หนักนะคะ โอเคชมพูนะคะ ชมพูเมื่อวาน มันหมดไป มาสองผืนค่ะชมพูมาสองผืน ชมพู ชมพูมาสองผืนนะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทสี่ผืนส่งฟรีนะคะ ซื้อขึ้นสู่สิบผืนสู่ขายสองร้อยหกสิบนะคะ ในสี นะคะใครซื้อไปขายก็สองร้อยหกสิบบาท สีดำนะคะ เดี๋ยวตัดขี้ได้นิดหนึ่ง มีขี้ได้นะคะ มันจะก็เห็นขี้ได้ไม่ค่อยได้ตัดทันที สีดำ ไม่มีอะไรแซมนะคะมีขาวกับดำ ดำเขาไม่ดำมากนะคะออกอมเทานิดๆแล้วก็แล้วก็เขียวขี้ม้าค่ะ นะคะเขียวขี้ม้านะคะ เขียวขี้ม้าเนาะ ตัวนี้คือเขียวขี้ม้านะคะ เนาะ ขี้ม้า ตัวคุณสูตรใส่อ่ะมันยาวนะคะ สูตรต้องพันถึงข้างหลังโน่นเดินไงก็ไม่มีหลุดนะคะแต่ถ้าเพื่อนตัวใหญ่ก็อาจจะ เขียว เขียวก้านมะลิมากกว่าเนาะไม่ใช่เขียวมัน เขียวขี้ม้าเอาเขียวขี้ม้าแหละสวยอันนี้ดอกสวยดี ตัวนี้มาใหม่ ตัวนี้เป็นฟ้าน้ำทะเลค่ะเป็นลายใหม่นะ เป็นน้ำเงินหรือเปล่าคะเป็นคามเนาะ เป็นคาม เป็นสีคาม นะ ตัวนี้มาผืนหนึ่งหรือเปล่ามาผืนหนึ่ง สีคามค่ะ สวยดีแปลกดี <laughs> สวยดีแปลกดีอยากสวยให้ชมใกล้ๆนะคะ นี่ก็สีคามนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้มีอะไรอีกล่ะไหนมาดูซิ เนาะ น้ำเงินนะคะ ตัวนี้น้ำเงินค่ะ น้ำเงินนะคะ มีชายครีมข้างล่างเห็นไหมคะ น้ำเงิน น้ำเงินดำนะคะ ใส่วันศุกร์เนาะเดี๋ยววันศุกร์จะใส่ให้ดู น้ำเงิน ดอกเกสรเขาจะสีครีมนะคะ เกสรเขาจะสีครีม เกสรเขาสีครีมนะคะชายเขาก็สีครีม อันนี้ก็แพรวาสีเขียวน้ำทะเลนะคะ แพรวาสีเขียวน้ำทะเลมาอย่างละผืนนะคะที่พูดเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ขายหมดอะ เขียวน้ำทะเลค่ะ ตัวจริงเขาสวยนะคะเย็นสบายตาในกล้องอาจจะฟ้านะคะแต่ตัวจริงเขาออกเขียวน้ำทะเลนะคะ เขียวๆอ่า ครึมๆหน่อยนะคะ แต่กล้องอาจจะเป็นฟ้านะคะ ตัวจริงเขาก็สวย นี่ก็แดงนะคะ แดงตัวนี้แดงครีมไม่ใช่แดงสดนะคะแดงตัวนี้ขายดีค่ะ จุมาทีไรก็หมดทุกทีตัวนี้ นะคะ สวยดีเนาะ นะคะแดงออกแดงช้ำด้วยนะคะแดงครีมนะคะ โอเค นี่เป็นฟ้าน้ำทะเล เมื่อกี้เขียวน้ำทะเลนี่ฟ้าน้ำทะเลนะคะ ตัวนี้ของลูกค้านะพอดีลูกค้าซื้อ ส่งให้ลูกค้า หมดแล้ว นะคะหมดแล้วนี่ก็คือดำ นะคะ แต่ว่าขาวดำนะคะ มาทีละผืนนะไอ้ขาวดำเนี่ย แปลกจัง มีทีละผืนทีละผืนเพราะว่าขาวดำ ค่ะ หมดแล้ว สิบผืนเนาะใครสนใจผืนไหนก็ทักมานะคะวันนี้น่าจะอัดแค่สองคลิปนะคะ โอเค โอเค แค่นี้แหละพอละแดดร้อนละ นี่คือตะขอ จะแถมตะขอนะคะ โอเคค่ะ หมดแล้วค่ะพอดีเลยนะเวลาก็พอดี เก้านาทีฝ่าๆไม่ถึงสิบนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เสื้อตัวนี้ลูกค้ายังไม่ตอบคุณสุนะคะใครเป็นลูกค้าก็ทักมานะคะเป็นเจ้าของนะคะอกสี่สอง สี่สอง สี่สามใส่ได้นะคะ สี่สอง สี่สามนะคะเป็นอกสี่สอง สี่สามไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะคะก็ตัวใหญ่เนาะโอเคค่ะธรรมะรักษาเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ